เฮ็ดไปก็บ่ได้เงินเขาดอก เซาเฮ็ดซะ เอ้า ถ้าสิเซาอีหลี ข้อยสิพาไปลบแอป ไปครับ เฮ็ดตามเด้อพี่น้อง เห็นตั้งค่าบ่ครับ ฟันเฟืองนะ การตั้งค่า อันนี้คือตั้งค่าโทรศัพท์เด้อครับนี่ แล้วหาครับว่าการจัดการแอปนะครับ เบิ่งผมหาก่อนนะครับ นี่ครับ การจัดการแอปครับผม กดเข้าไปเลยครับ รอสักพัก เพราะว่าผมมีแอปหลายครับ บ่ต้องห่วงเลย แล้วเจ้าหาคำว่าเฟซบุ๊คครับผม นี่เฟซบุ๊คครับผม กดเข้าไปเลยครับ เฟซบุ๊คนี่ จึ๊บเข้าไปครับ เห็นคำว่าลบบ่ครับ บังคับให้หยุด สิบังคับให้หยุดก็ได้ครับ มันสิบ่แจ้งเตือนหยังเลย หรือว่าสิลบนะครับ สิลบก็กดลบนะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าคุณต้องการถอนการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้หรือไม่นะครับ ให้เจ้ากดคำว่าตกลงครับ มันสิลบแอปออกจากเครื่องทันทีเลย แล้วเจ้าก็บ่ต้องไปโหลดมาอีกครับผม เอาตามนั้นครับผม ไปเฮ็ดเบิ่ง